อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อยกที่สาม
ยกที่สามครับต้องดูว่าคนหนึ่งแสลงหมัดคนหนึ่งแสลงเข่า คุณชอบใครครับแฟนๆครับ
อ่ะ เลือกเอา
อาจารย์เก่งบอกว่าถ้าเลยสามไปแล้ว
ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันจริงหรือเปล่าติดตามครับแฟนๆครับ เอ้ ย วันนี้คิดกับลูก กระทัดรัดกันนะ
อ่า
อ่า
ใช่ เออ
อ่า นี่
ไม่แน่นะครับ
มา
ไม่แน่นะครับแบบนี้
สภาพร่างกายพี่ลูกสุริยา
ไม่แน่นะครับแบบนี้นะ
นี่
เดินแล้วดีนะครับเดินด้วย
มาจิ้ม จิ้มไป
ต้องเดช
เออ
ยังไม่ชัดเจนครับช่วงนี้เอามาว่ากันใหม่ครับการเป็นการเอางานครับบนเวที
คิด
สู้กันต่อนะครับ
คิดช้าทำช้าไม่ได้นะ เออ
ลูกหนักลูกแรงเนี่ย
เหนือสิงห์ แข้งโบกการสมเหนือสิงห์สิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ นี่แข้งซ้ายขวา เริ่มเบียดเริ่มขยับเข้ามาแล้วเหนือสิงห์ เอ้ย โอ้ ยกสามมาครึ่งทางครับ นี่ดูต้านรุ่นน้องอยู่หรือเปล่าครับกองเดช เอ้ย หรือว่าก้องไกลแก้วสำเร็จเนี่ย ก้องไกล สิทธิพระธาตุ เอ้กองเดชสมบูรณ์กองแข้งขวา เออ ว่าได้ว่าเลยครับขวาต่อไป
ขวาขวาไม่ได้พอ
ไอ้ซ้ายขึ้นด้วยแข้งขวาขวาขึ้นเฮ้ย
มาแล้ว
เออ
ทันกันนะ ดูแล้วว่าทันกันครับอาวุธที่ออกมาเนี่ย ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมได้เปรียบเสียเปรียบ นี่สับเท้าหลอกนะทางด้านของ ก้องเดชนะ
ก็ ถ้าจะยึกยักยักกันแล้วจะลำบากครับพี่ลูกสุริยา
ใช่
โอ้คนเราต้อง ตัวติดคิดหนัก
นะ
ก็ได้ไม่ได้ครับต้องดู
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นะครับ
เออ โอ้แข้งขวาลำตัวโอ้แข้งขวา
ลูกหนักมาแล้ว
ต่อยขวาเกิน
ลูกหนักมาแล้ว
เออ นี่ ช้าแต่ชัวร์ไหม
อาวุธแต่ละดอกนี่หนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับพี่รุ่งสุริยาพี่แดง
ขวาขวาคืนขวาลำตัวขวาไปเดินแล้วขวาลำตัว
เสียหลักครับ
เออ จบพันสามเป็นแฟน
โอ้ ยกสามนะจบยกสามนะ
ตามที่เกจิเก่งนวีเซียนบอกว่า
ผมเริ่มจะไม่เชื่อแล้ว
เริ่มจะไม่เชื่อแล้วใช่ไหมพี่ดุ้ง
ผมเริ่มจะไม่เชื่อ
เขาบอกว่าเชียนทาบอกว่าถ้าหมดตังค์แล้วทายถูกจริงหรือไม่จริง
ผมเริ่มจะ
อีกสองยก
ผมเริ่มจะไม่เชื่อแล้ว
อ่า อ่าเขาบอกว่า ฟ้าลิขิตมีจริงนะ ขาดไหม ขาดไหม
โอ้
โอ้ย ผู้จัดการไม่ใส่บาทเลย
ไปแล้ว
โอ้ย
ไปพ่อบังโอ
บ่ไปบ่มาหายต่อมได้บาทเลย
ไปพ่อบังโอ เอากุมารทองเก็บสังกะสีเสร็จหรือยัง
เสียสัมพันธ์บัตรชุมยังอยู่ไม่เป็นไรหรอกนะเสียจุกยังอยู่สบายใจ
ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
อ่าสบายใจสบายใจ
อ้าวนี่น้องเหมยน้องเหมย
เหมยหลิน
เอาเหมย แหม
โอ้น่าจะมีปีสดเนาะน่าจะมีเพลงจริงอ่ะเพลงจริงอ่ะ
อีอีอีเหรอ
อ่าพรุ่งนี้ดูอี
นะ
ปีสดพรุ่งนี้อ่าผู้ใหญ่เสนียว
นะ
นี่เป็น เอฟ ซี แดงเหมยใหญ่รุ่งอุทธรครับที่บ้านแต้ตำบลแต้ จิ้มมาแล้วน่า ยกสี่ครับแฟนๆครับ ดูว่ารุ่นน้องขยมได้ไหม
ดูว่าหมดยกที่สี่ครับเป็นยกคิดเลยครับที่ต่อยคิดนะ ออกแข้งขวาครับทางด้านของ เหนือสิงห์เอาสวนคืนนะ โอ้ไป ไปยืนรับทางด้านของ
อ่า
โอ้ทางนะครับแบบนี้นะ
นี่ลูกเก๋า
ไปยืนรับตั้งแต่ฝีมือไม่ไล่ไม่อัดเนี่ยลำบากครับทางด้านของเหนือสิงห์นะ
จะยึกยึกกักกักก็จะปากครับรุ่งสุริยา ต้องเดินเกาะติดแล้วขึ้นกลับไปรุ่นนอกไม่สนนะมา
โอ้ย
เออชดบทเก๋าลูกเก๋าเอาอยู่
ใน ในก็ยังตีไม่ได้เลย
เออ เออเอามาดูศอกขวาไปแข้งขวาไปก้องเดช ขวามาให้ยัง
ไม่ให้จับครับ ไม่ให้จับเลยครับทางด้านของก้องเดชนะ ไล่เข้าไปครับ
เออ มา
ดูว่าว่ายังไงครับเหนือสิงห์
ขวาขวาไป หัก
ดู
คืน
เอาคืน
เอาเอาคืนครับ
เอาคืนครับมาครับ
ต่อครับโอ้พักผ่อนขวา
เหนือสิงห์
แข้งขวาไป เหนือสิงห์ ซ้ายก้องเดช
สายล่างทีนะ
ซ้าย จิ้มเข่าซ้ายไปเหนือสิงห์ โอ้ รุ่นพี่ไม่หมด ถ้ารุ่นน้องถอดใจก็จบ นี่อย่ายุ่นอย่าย่นนะ
โอ้ยตัดลำตัวครับแม่ครับต่อยตัดลำตัวกับไปสะดุ้ง
โอ้
อ่าแล้วมีสะดุ้งนะ
แม่ โดนที่ลำตัวครับเหนือสิงห์
โอ้เอา
รุ่นพี่เดินแล้วเอา
โอ้ย
แต่รุ่นน้องว่ายังไงเหนือสิงห์ครับ
เดินขู่เลยครับรุ่นพี่ต่อยลำตัว
ดูดูล็อก
ยุ่งเลยครับตัดลำตัว
ดูบนล็อก กำปั้นไผ่คืนแล้ว
โอ้ย
ดูว่าลูกแก้ลูกกันของเหนือสิงห์ครับ
โอ้
เออ เออ
หมดยกที่สี่
เออ แม่ บ่งดูว่า ความเก่าของกองเดช ขอบคุณพี่น้องเพื่อนพ้องชาวมวยครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ ตุลาการ ชุด ไทยไฟภูทร นี่ก็เดินทางมาถึง โค้งสุดท้าย ของศึกบุญบั้งไฟ มหากุศลเบิด ตำบลเบิดรัตนบุรีวันนี้ นัดหน้าครับโปรดติดตามนัดติดตาม ทางเฟซบุ๊กไลฟ์สดของ แดงผู้ใหญ่รุ่งภูธร แล้วก็ รุ่งสุริยามวยสยาม ว่าอยู่ที่ไหนบ้างตรงไหนบ้าง ยกที่ห้ายกสุดท้ายน้อง ไมมิน บักตุกตาต้องบอกไกลๆในที่ไหนนะหรือว่าขายางตามมา <laughs> เอ้ย อ่ะอีหลายยิ่งให้ในสุดท้ายเลยยกชู้อีกหน่อยหนึ่งอ่าดูแล้วช้าๆยกสุดท้ายแล้วไอ้ไอ้ไอ้พี่ก็ถ่ายรูปก่อนไอ้พี่ก็ถ่ายรูปด้วยอ่าตอนนั้นยกเอ่อ อ่าเอาลงข้างๆ <laughs> เฮ้ยจ้ากี่ยังกี่พยายบอกอะไร ยกที่ห้ายกสุดท้ายขอบคุณพี่น้อง ชาวมวยครับพรุ่งนี้ครับแฟนๆครับ น่า เรามานัดกันที่บ้านแต้ตำบลแต้หูจังหวัดวิสัยครับวันนี้ขอบคุณทางด้านของพรุ่งสุริยามวยสยาม อ่ามีผมแดงผมใหญ่แล้วก็รุ่งอุทธรรักสังเวียน ผู้ใหญ่บ๊อบเชื้อเพลิงไอ้หนุ่มผมยาวก็เช่นเดียวกันอ่า พี่น้องเพื่อนพ้องชาวมวยครับ สักบัตรไทยกันได้หลายกับมา